ปราสาทขอมมีการออกแบบวางตำแหน่งโครงสร้างทางสถาปัตยกรรมอย่างมีระเบียบแบบแผน โดยอิงกับคติความเชื่อทางศาสนาและความเป็นศูนย์กลางของจักรวาล ขณะเดียวกันก็มีการตกแต่งเพิ่มความสวยงามอ่อนช้อย สอดแทรกลงไปในองค์ประกอบของตัวอาคารได้อย่างกลมกลืน สิ่งหนึ่งที่เป็นตัวอย่างของการผสมผสานความละเอียดอ่อนทางศิลปะเข้ากับความยิ่งใหญ่ตระการตา ก็คือชิ้นส่วนสถาปัตยกรรมที่เรียกกันว่าทับหลัง ทับหลังในสถาปัตยกรรมขอมอาจแบ่งได้เป็นสองประเภท คือทับหลังจริงและทับหลังประดับ ทับหลังจริงคือแผ่นหินหรือแท่งหินรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่วางทับอยู่บนกรอบประตูเพื่อช่วยรองรับน้ำหนักเครื่องบนหรือโครงสร้างหลังคาซึ่งมีน้ำหนักมหาศาล ส่วนทับหลังประดับก็คือแผ่นหินที่มีการแกะสลักเป็นลวดลายตามประเพณีหรือคติความเชื่อทางศาสนา มักทำจากหินทรายซึ่งง่ายต่อการแกะเป็นภาพต่างๆ โดยจะติดตั้งอยู่ด้านหน้าบังทับหลังจริงเอาไว้อีกชั้น แม้จะผ่านกาลเวลามาเนิ่นนานหลายร้อยปี แต่ทับหลังที่สร้างจากศิลาก็ยังคงสภาพความงดงามให้เห็น และยังสามารถใช้เป็นหลักฐานในการศึกษาค้นคว้าหาร่องรอยทางศิลปะว่าสร้างอยู่ในยุคใดสมัยใด ตลอดระยะเวลาหลายศตวรรษที่ขอมเรืองอำนาจอยู่ในภูมิภาคนี้ ได้มีทับหลังหลายพันชิ้นถูกสร้างขึ้น ซึ่งสำหรับในประเทศไทยก็มีการพบเจอทับหลังอยู่ไม่น้อย ทับหลังเหล่านี้แม้ส่วนใหญ่จะเสื่อมสภาพไปตามกาลเวลา แต่บางชิ้นก็ยังมีสภาพค่อนข้างสมบูรณ์ หลายชิ้นมีความโดดเด่นเป็นที่รู้จัก และบางชิ้นก็มีความเก่าแก่นับพันปี วัดทองทั่วจังหวัดจันทบุรี คือสถานที่ซึ่งได้มีการค้นพบทับหลังที่เก่าแก่ที่สุด และยังถือเป็นชิ้นส่วนสถาปัตยกรรมขอมที่เก่าที่สุดเท่าที่พบในประเทศไทยอีกด้วย ทับหลังเก่าแก่จากวัดทองทั่วพบอยู่สองชิ้น มีอายุใกล้เคียงกัน และยังมีลักษณะลวดลายคล้ายคลึงกันมาก โดยชิ้นหนึ่งถูกนำไปเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร ส่วนอีกชิ้นยังคงจัดแสดงอยู่ที่วัดทองทั่ว ทับหลังทั้งสองชิ้น เป็นชิ้นส่วนสถาปัตยกรรมทรงปราสาท ศิลปะขอม ในราวพุทธศตวรรษที่ สิบสอง เป็นทับหลังหินทรายที่มีลวดลายตรงกลาง เป็นรูปครุฑหน้ามนุษย์ ในมือทั้งสองข้างมีงูหรือนาคเศียรเดียวในแบบครุฑยุดนาค ด้านนอกเป็นวงรูปไข่ มีลายดอกไม้ ลายใบไม้ ประดับด้วยลายรูปประคำ ด้านข้างมีมกร ซึ่งเป็นสัตว์ผสม ระหว่างจระเข้ ช้าง และปลา รูปร่างอ้วนเตี้ย มีหางเป็นลายก้านขด ใกล้ปากมีลายวงโค้ง ตกแต่งด้วยลายพวงมาลัยและอุบะ ซึ่งลวดลายแบบนี้มีความชัดเจนว่าเป็นทับหลังขอมแบบถาลาบริวัตร ซึ่งเป็นศิลปะยุคเริ่มต้นของศิลปะขอมทั้งหมด นอกจากทับหลังถาลาบริวัตรสองชิ้นนี้ ยังได้มีการขุดพบโบราณวัตถุอีกจำนวนมากที่วัดทองทั่ว เช่นกองมโหระทึก พระหริหระ ทับหลังศิลปะแบบไพรกระเมง แท่นบูชารูปเคารพในคติฮินดู รวมถึงจารึกศิลาอีกสามหลักที่มีอายุต่างกัน โดยมีอยู่หลักหนึ่งได้กล่าวถึงการสร้างศาสนสถานของพระเจ้าอีสานวรมันที่หนึ่ง กษัตริย์แห่งอาณาจักรเจนละ ต้นทางของอารยธรรมขอม แม้จะพบโบราณวัตถุชิ้นสำคัญจำนวนมาก แต่ร่องรอยทางโบราณสถานหรืออาคารสถาปัตยกรรมนั้นกลับแทบไม่มีให้เห็น เท่าที่มีการขุดแต่งก็จะเหลือเพียงโบราณสถานด้านทิศเหนือ ซึ่งเป็นบารายหรือสระน้ำรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ขนาดความกว้างราว หกสิบ เมตร และยาวราว สี่สิบ เมตร กรุด้วยศิลาแลง มีบันไดทางขึ้นลง ซึ่งเชื่อว่าน่าจะสร้างขึ้นเพื่อใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาในราวพุทธศตวรรษที่ สิบแปด สมัยก่อนผู้คนที่เคยได้มาพบเห็นซากกองศิลาแลงนี้ ต่างคิดกันไปว่าน่าจะเป็นพเนียดของช้างมาแต่โบราณ จึงมีการเรียกที่นี่ติดปากต่อๆกันมาว่า เมืองพเนียด น่าเสียดายที่ก้อนศิลาใหญ่น้อย ซึ่งเคยเป็นชิ้นส่วนของสถาปัตยกรรมโบราณ ถูกนำออกไปเพื่อใช้ประโยชน์ด้านอื่นจำนวนมาก ทั้งจากชาวบ้านและโดยเฉพาะในช่วงที่ฝรั่งเศสมีอำนาจอยู่ในพื้นที่ ก็ได้มีการขนก้อนศิลาเหล่านี้ออกไปสร้างอาคารและป้อมค่ายด้วยเช่นกัน จากการศึกษาทางโบราณคดีสันนิษฐานว่าบริเวณนี้น่าจะเคยเป็นเมืองใหญ่ในสมัยโบราณ โดยมีลักษณะผังเมืองคล้ายรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีคันดินล้อมรอบพื้นที่ราว หนึ่งพันหกร้อย ไร่ ซึ่งอาจเป็นเมืองที่มีชื่อว่าเมืองกาไว แม้โบราณวัตถุที่พบส่วนใหญ่จะเป็นโบราณวัตถุที่สร้างในวัฒนธรรมขอม อายุในราวพุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบแปด แต่นักวิชาการบางท่านก็ยังเชื่อว่าเมืองกาไวหรือเมืองพะเนียดนี้ อาจมีอายุย้อนหลังไปนานกว่านั้น เมื่อได้มีการค้นพบหลักฐานโบราณวัตถุชิ้นสำคัญ คือพวยภาชนะดินเผา ซึ่งเป็นเครื่องใช้ในรูปแบบของทวารวดี